ท่านสาธุชนวัตบริษัททั้งหลาย วันนี้ยังเป็นวันที่ สิบห้า มกราคม เป็นวันสำคัญ ที่สหประชาชาติตัดเชือกให้อเมริกันฝ่ายสัมพันธมิตร ใช้อาวุธกับอิหร่านอิรักได้ เขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน มาเล่าเรื่องของเราต่อไป หลังจากที่ป่วยคราวนั้นเป็นโรคกระเพาะอาหาร เรือตีกุหลาบ กับเรืออากาศเอกสุนทรช่วยเป็นพิเศษ ให้น้ำเกลือบ้าง ให้ครูโคตบ้างนอกจากยาที่หมอสั่ง หมอสั่งยาก็สั่งเล็กน้อยไม่มาก ถ้าสองคนนี้ช่วยอย่างหนัก ในที่สุดก็พ้นจากโรงพยาบาลมาได้ เมื่ออยู่ประมาณทักสองเดือนก็พ้นจากโรงพยาบาลแต่ว่ากำลังจิตใจตอนนี้ขอเล่าเรื่องจิตใจสักหน่อยหนึ่ง ว่าจิตใจเวลานั้นท่านพุทธบริษัทมันไม่มันหมดห่วงทุกอย่าง ไม่มีกังวลทุกอย่างทรัพย์สินก็ตามร่างกายก็ตามกายก็ตามพระคนพระคนก็ตามไม่เคยไม่เคยนึกถึง แต่คนบางนงโคก็ดีจริงๆไม่มีใครไปเยี่ยมสักคน นี่จะเห็นว่าการทำคุณกับคนในกบรรดาท่านพุทธบริษัท สร้างชื่อเสียงให้แก่วัด วัดมีรายได้มาก มีความรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมาก แต่เวลาป่วยไข้ไม่สบายมีความทุกข์ คนเขามองไม่เห็น เขาเห็นอย่างเดียวว่าทรัพย์สมบัติมีอะไรบ้างจะมาขอก็มีทายกมาขอสองคน ก็เลยบอกไม่ใช่ของฉันมันเป็นของสงฆ์ สภาพอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้ว <coughs> น่าสลดใจไหม แต่ความจริงการพูดนี่ไม่ได้หวังการทวงบุญทวงคุณเขา ก็คิดว่าเวลาที่อยู่ คนทั้งตำบลที่เกลียดก็มีที่รักก็มี ที่สงเคราะห์ให้มีความสุขก็มี แต่แต่ว่าเวลาเรามีทุกข์ เขาไม่ยักทุกข์ด้วย แม้แต่เยี่ยมเยียนก็ไม่เปิดเคยเคยไป และนอกจากนั้นแม้แต่หนังสือจดหมายก็ไม่เคยมีไปถึง ก็ไม่ได้มีความน้อยใจอะไรเพราะเข้าใจอยู่แล้ว <coughs> พระอาตมามีพระเป็นที่พึ่งมีเทวดาเป็นที่พึ่ง ต่อมาเมื่อทำท่าหายดีก็กลับ กลับมาถึงวัดบรโคได้วันเดียวท้องถ่ายสิบสองครั้งตามที่หมอสงวนบอกไม่ไม่ได้ผิดเลย เช้าต้องขึ้นเรือไปที่โรงพยาบาลกลับไปใหม่ ทางโรงพยาบาลก็ดีเหลือเกินก็รับไว้ แล้วต่อมาอาการหนักขึ้นมาอีก เมื่ออาการเบามาแล้วก็กลับมาวัดตอนนี้มีอาการหนักอาเจียนเป็นเลือดตั้งแต่โถนกว่า ก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลใหม่คราวนี้ต้องอยู่ทั้งสองปี แต่เวลาเข้าถึงโรงพยาบาลได้แค่วันเดียวก็รู้สึกว่าร่างกายมันดีตามปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติอาการปกติดีๆอยู่ แต่ถ้าว่าออกไม่ได้ ตอนนี้ ในเมื่อเข้าไปใหม่ก็ปรากฏว่าคราวนี้มีเรื่องแปลก ขณะที่นอนอยู่คืนหนึ่ง ก็มีนายทหารเวลาสี่ทุ่มเศษไฟฟ้ากำลังสว่างสว่าง มีนายทหารคนหนึ่งแต่งตัวไปพลพลเรือจัตวา มีเครื่องแบบพร้อม ไปถึงก็ปัดที่ปึบปึบระหว่างเขาไอ้ห้องนั้นมันมีสองเตียง คือเตียงคนไข้กับเตียงคนเฝ้าไข้ แต่คนเฝ้าไข้เขาไม่ไม่อนุญาตให้อยู่ เคยเห็นแกมาปัดอยู่ตรงกลางก็ถามปัดทำไม พอแกบอกผมจะนอนขอรับ พอนอนบนเตียงนอนสิแกบอกไม่เอาผมจะนอนตรงนี้ขอรับ แล้วก็มาปัดเตียงเสร็จแกก็ปูเสื่อเอาหมอนวางกลางมุ้งแล้วก็นอน ทั้งทั้งที่มีเครื่องแบบ ก็ทราบดีว่าคนประเภทนี้ไม่ใช่คนแน่ผี เพราะว่าประตูน่ะใส่กลอนแล้วเข้ามาได้ ก่อนที่แกจะนอนแกบอกว่านิมนต์ท่านจำวัดตามสบายครับผีทุกอย่างมันจะเข้ามาไม่ได้ในเมื่อผมอยู่ที่นี่ ผมจะป้องกันทุกอย่าง ก็ถามว่าโยม เป็นทหารคนนายทหารผี แกบอกว่าผมเป็นนายทหารคนครับแต่เวลานี้เป็นผี แล้วถามว่าเป็นผีชั้นไหน แกบอกว่าผมอยู่ชั้นจาตุมหาราชครับ ผมชื่อคล้อยพลตรีคล้อย พลเรือตรีคล้อย ก็เป็นว่ารู้กันว่าเวลานี้ผีเข้ามาคุ้มครอง ตอนนี้การรักษาก็เปลี่ยนแปลงไปจากใหม่ รักษากันไปร่างกายก็รู้สึกว่ามันดีทุกอย่างแต่ออกไม่ได้ เพียงแค่ออกมาออกไปครั้งหนึ่งถ่ายสิบสองครั้งเหมือนกันต้องกลับเข้าไปใหม่ท่านี้เลยตัดสินใจอยู่ครบสองปี อยู่ครบสองปีโรงพยาบาลก็เป็นบ้านเขาก็เช็คร่างกายจนดีเรียบร้อยแล้วมันทุกอย่างหายปกติหมด อาการอักเสบต่างๆรอยร้าวต่างๆในร่างกายภายในมันดีหมดก็ออกมา ถ้าออกมาก็ตามคำสั่งของพระเจ้าตากสิน คืนก่อนที่จะออกพระเจ้าตากสินบอกว่าอย่าเพิ่งกลับวัดนะขอรับ ไปพักที่วัดชิโนรสก่อน วัดชิโนรสอยู่หลังกรมหลังกองทหารเรือใกล้ๆแล้วพวกพยาบาลจะได้ไปเยี่ยมตอนนี้เป็นการให้พักฟื้นสักหนึ่งปีก่อน จะเพิ่งกลับถ้ากลับวัดมีงานมากไปโรคจะกำเริบ ก็ต้องเชื่อท่าน เป็นนั้นว่าพอวันรุ่งขึ้นก็มีญาติโยมใกล้วัดชิโนรสชอบกับเจ้าคุณสุวรรณเวที มารับบอกว่าท่านจะออกจากโรงพยาบาลไปอยู่ที่วัดชิโนรสเจ้าค่ะฉันฝากท่านไว้แล้ว โยมคนนั้นชื่อโยมเนย ก็ไปกับโยม ไปถึงท่านเจ้าคุณก็รับรองดีท่านเจ้าคุณเป็นคนชัยนาทเป็นคนอำเภอสรรบุรีชัยนาท ว่าอยู่กับท่านก็ดีตอนนี้ดีมากเพราะอะไรเพราะว่า วัดเล็กๆมีกุฏิอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่หลัง แล้วก็มีหอสวดมนต์อีกหลังมีศาลาอีกหลังวัดเล็กเท่านั้นเองวัดชิโนรสสมัยนั้น กุฏิก็แสนจะโกรงเกรงว่าจะนึกในใจว่าวัดหลวงนั่นเนี่ย วัดหลวงมีสภาพแบบนี้แสดงว่าหลวงผอมเต็มที แต่ก็ไม่ได้นึกตำหนิเจ้าวาดเจ้าวาดเพิ่งเป็นใหม่ เขาส่งมาจากวัดระฆัง เป็นปริญญาเจ็ดประโยค พอไปอยู่ที่วัดชิโนรส อาการก็สดชื่นขึ้น พยาบาลบ้างแพทย์บ้างก็ตามไปเยี่ยมเกือบทุกวันตอนเย็นๆเธอจะกลับบ้านก็ตามไปเยี่ยมบอกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ให้ยาเสริมบ้างอะไรต่ออะไรบ้างตามปกติ ญาติโยมก็นำอาหารมาให้ดี ถ้าญาติโยมที่ดีก็คือญาติโยมที่เล่นหวย ตามมาขอหวยตามเดิม แต่หลวงพ่อปานท่านก็เมตตาให้หนึ่งตัวตามเดิมเหมือนกัน และญาติโยมจะไอ้พวกเล่นหวยที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาศัยกัน ต้องอาศัยกันชั่วคราว แต่เฉพาะบางราย เอาทุกรายไปได้ เพราะอะไร ถ้าเธอถูกก็หายไปเลยแล้วไม่งั้นก็มาขอใหม่ ถ้าผิดดีไม่ดีก็ด่าเลย ถ้าจะหวังผลจากคนเล่นหวยนั้นอย่าไปหวังเลยอดตายหรอก เพราะคนเล่นหวยเล่นหวยนี่ รู้สึกคุณคนได้น้อย ถ้าถูกหวยจะมาแบ่งให้ละเก้าบาทสิบบาทเอาละเอาละเอาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ยังดี นี่ไอ้ที่ไม่ได้จริงๆนะเยอะแยะ จะมีได้บ้างซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ชามซื้อกาแฟให้ถ้วยนึงในบางคนที่อีกไม่ใช่ทุกคน เช่นการให้หวยเป็นของไม่ดี แต่ว่าเวลานั้นก็ยังมีคนดีอยู่มากก็จะท่านท่านเมตตาให้หนึ่งตัวก็หนึ่งตัวบอกทองทองถามสองตัวบอกไม่มี ต่อมาวันหนึ่งก็มีพระองค์หนึ่งท่านไปติดต่อทางสถานีวิทยุท่านเป็นพระที่จังหวัดชลบุรี ท่านมาบอกว่าท่านว่างๆไปออกอากาศก็แล้วกันในวิทยุกองพลที่หนึ่ง อาตมาก็ไม่รู้ว่าวิสถานีวิทยุเขาออกกันยังไง แล้วก็เขาทำยังไงก็นึกหวาดหวาดเป็นกันเทศยังเคยเทศ แต่ออกอากาศนี่มันหวั่นไหวคิดว่าคนฟังทั้งประเทศ ก็รับปากท่าน พอถึงวาระที่จะไปก็กำลังนั่งเขียนหัวข้อหัวข้อสั้นๆว่าวันนี้เราจะพูดอะไรบ้าง เขียนหัวข้อสั้นๆสักสามหัวข้อ แต่ถ้าพูดจริงๆแค่หัวข้อเดียวมันก็หมดสามสิบนาที ขณะที่นั่งเขียนหนังสืออยู่ ขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่ง ก่อนหน้านั้น วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง สามีเป็นเรือเอก ไปรบที่เกาหลี บ้านของเธอก็เป็นบ้านสองชั้น ปรากฏว่ามีเสาตกน้ำมันเสาร่วมใน ไปหาหมอฆราวาสก็บอกต้องถอนทิ้ง ไปหาพระก็บอกต้องถอนทิ้ง เธอก็นำธูปเทียมมาใส่พานมาหาหาอาตมาวันนั้น ว่าลุงน้าช่วยดูหน่อยเถอะ ว่าเสาตกน้ำมันมีความร้ายแรงเพียงใดก็เลยบอกว่าหลานสาว วันนี้หลวงน้าจะไปสถานีวิทยุ พรุ่งนี้มาฟังข่าวก็แล้วกันนะเธอก็รับแล้วเธอก็ลากลับ ก็กำลังจะเริ่มลงมือเขียน หัวข้อ ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก แต่งตัวสวยแพรวพราวระยับไปด้วยเพชรเพชรพลอย มีชฎานั่งปุ๊บอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือ เฮ้ยเธอหันหันหน้ามาถามว่าฉันมีความผิดคิดอะไร ถึงจะต้องต้องไล่ไปฉันจากบ้านนั้น อาตมาแต่ความจริงนั้นไม่ได้หลับตาในบรรดาท่านพุทธบริษัทเธอมากำลังลืมตากลางวันเนี่ยไม่ใช่กลางคืน ถ้ากลางคืนก็น่ากลัวจะเพ่นเหมือนกัน ให้สวยแสนสวยขนาดไหนถ้ามาปุ๊บปั๊บแบบนั้นก็เพ่นเพ่นแน่รับรอง ไม่ใช่เพ่นก็ไปหาเธอนะเพ่นหนี แต่ไม่เป็นเป็นกลางวัน ฉันได้มองหน้าเธอแล้วก็ถามว่าเธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้ เธอก็บอกว่าใครพระก็ดีฆราวาสก็ดีสั่งถอนเสาสั่งถอนเสา ฉันทำผิดคิดได้อะไรจึงจะไล่ฉัน ก็ถามว่าเธอเป็นใครเธอก็บอกเธอเป็นนางไม้เป็นเป็นลูกเทวดา อยู่ที่เสาต้นนั้นถามว่าเธออยู่ที่เสาแล้วเธอบอกไม่ใช่ มีมารแปะที่เสา เพราะเสาต้นนี้เป็นต้นไม้ในป่า เมื่อเขาฟันลงมาแล้ววิมานฉันก็พัง ฉันก็ต้องเดินดิ่งฉันก็เดินตามมาเรื่อยๆพอเขาตั้งขึ้นมาเป็นเสาวิมานก็แปะได้ จึงมีสภาพเสาตกน้ำมัน ก็ถามว่าการที่เป็นอย่างนี้มันมีคุณและมีโทษ ก็เลยบอกเธอเธอก็บอกว่าไม่เห็นจะมีอะไร ฉันก็ไม่ได้โทษ แต่ว่าถ้าต้องการโทษก็ได้ต้องการคุณก็ได้ ถ้าแกล้งฉันฉันก็ให้โทษแต่ให้โทษได้เล็กน้อยมันมากก็ไม่ได้ อย่างมากก็ต้องทำเสียงให้ปรากฏบ้างอะไรบ้างอย่างที่เคยได้ยินมาแล้วที่วัด วัดโบ วัดบางใหญ่ ก็เป็นว่า ก็ถามได้ว่าเอางี้ดีกว่า ถ้าเจ้าของเขาต้องการลาภสักการะจะช่วยได้ไหม เธอก็บอกว่าถ้าเล็กได้ช่วยได้ใหญ่ช่วยไม่ได้ อย่างนี้ถามเธอว่าถ้าจะช่วยให้เล็กนั่นหมายความว่าอะไร เธอก็บอกว่าเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว แต่ไม่ใช่เขียนนะต้องซื้อ ไปซื้อลอตเตอรี่ ถ้าถามเธอว่าจะต้องเลือกเลือกเลือกเลขไหมบอกก็บอกไม่ต้องเลือก ถ้านึกอยากจะเลือกเล่นเลขอะไรให้เล่นอันนั้นฉันจะดลใจให้เขาซื้อเอง ถ้าถามว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาพวงมาลัยมา แต่ยัดยาตะปูต่อที่เสาที่เขาตอกแล้วก็แล้วกันไป เสาก็ฝามันติดกัน ให้ตะปูตอกข้างฝาเอาพวงมาลัยคล้องด้านโน้นด้านนี้แล้วผ้าสามสีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีชมพู แล้วน้ำหอมประเอาเอาแล้วก็ทองปิด นิมนต์พระไปสักห้าองค์ฉันเพลงก็ได้ เมื่อทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลให้ฉันและฉันจะช่วย พอรุ่งขึ้นเจ้าของมาก็เลยบอกตามนั้นเธอก็ทำทันที เธอบอกว่าหลาน ถ้าเธอก็บอกถ้าอย่างนั้นฉันนิมนต์หลวงน้าหนึ่งองค์ก็บอกเอางี้ก็แล้วกัน อีกสี่องค์หลวงน้าจัด หลวงน้าบอกก็เลยบอกหลวงน้าจะจัดให้ ถามว่าเธอจะเลี้ยงอะไร เธอก็วาดภาพอาหารอย่างดีทุกอย่าง เลยถามเธอบอกว่าอยากจะให้พระฉันมากหรือพระฉันน้อย เขาบอกที่บอกว่านี่ทำของดีอยากให้พระฉันมากๆเลยบอกเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าต้องการให้พระฉันมากๆนะไอ้ของที่บอกมาแล้วนะงดเสีย ให้ใช้น้ำพริกน้ำปลาร้าผักต้มและผักดิบ มีปลาย่าง ถ้าจะมีของน้ำก็มีต้มยำหม้อเดียวพอ จะเป็นต้มยำหมูหรือต้มยำปลาก็ได้ถ้าปลาอย่าใช้ปลาเป็นนะถ้าใช้ปลาที่ตายแล้วซื้อเข้ามามันจะบาป ทำบุญอย่าผสมบาป เธอก็ยอมรับ วันนั้นจริงๆพระไปฉันกันล่อซะงำเหงือกเพราะพระไม่ค่อยได้ฉันไอ้น้ำพริกปลาร้าเนี่ย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีต้มยำเรียกว่าล้างคอไปเล็กๆน้อยๆพอสมควร ที่หมดมากคือผักต้มไปย่างกับน้ำพริกปลาร้าหมดหมดมากเขาต้มยำก็หนักเหมือนกัน เธอก็ดีใจ พอทำเสร็จปรากฏวันเดือนนั้นเมื่อหวยออกเธอถูกรางวัล เลขท้ายสามตัวห้าใบ เลขท้ายสองตัวสิบสองใบ เมื่อเธอถูกแล้วพอถึงวันเสาร์อาทิตย์เธอก็ทำบุญใหม่ ทำบุญอีก เลี้ยงพระอีก เธอก็ถูกอีก รวมความว่าเธอถูกแบบนั้นนะทุกงวด เลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวถูกคราวเอาเป็นเอาคราวละสิบใบกว่าทุกครั้งไป เลขท้ายสามตัวก็ห้าร้อยบาทถ้าสิบใบก็ห้าพัน เลขท้ายสองตัวก็สองร้อยบาท ถ้าสิบใบก็สองพัน ตัวเอตัวเธอเองก็ไม่อยู่ว่างเมื่อสามีไม่อยู่ก็ไปทำงานโรงยาสูบโรงงานยาสูบ ก็เป็นว่าเธอก็ตั้งตัวได้ไม่ต้องถอนเสาทิ้ง ที่นำเรื่องนี้มาคุยก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททราบ ว่าเรื่องเสาตกน้ำมันนี่เป็นเดือดเป็นร้อนกันมากความจริงไม่มีอะไรเป็นโทษ แต่ถ้าว่าเราไม่กลั่นแกล้งเขาโทษจะไม่มี ถ้าปรากฏว่ามีกระบ้านใครยาตะปูไปตอก ถ้าถ้าต้องการให้มีคุณก็ทำตามที่แล้วมาก็แล้วกัน เพราะนางไม้เธอบอกอย่างนั้นอาตมาก็บอกตามนางไม้เธอแล้วเธอก็ได้ เมื่อป่วยอยู่ที่วัดชินโดรส แพทย์และพยาบาลก็มาดูอยู่เสมอก็อาการดีขึ้น เวลานั้นก็ตัดสินใจคิดว่าวัดบางนมโคไม่กลับแล้ว ตำแหน่งเจ้าวาดหรือตำแหน่งใดๆถ้าที่มีอยู่ขอพัก เขียนหนังสือเวลาออกเขาก็โต้ตอบมาบอกยังไม่ออก ก็ตอบไปว่าให้ออกหรือไม่ออกก็ไม่กลับไปทำงานอีก ก็ถือเป็นการออกไปโดยปริยาย ตอนนี้มีคนอื่นอยากจะเป็นเจ้าวาดเขาก็บอกว่าเจ้าวาดองค์เดิมไม่ขาด เธอก็มาทำท่ามาเยี่ยมแต่ว่าจะมาขอ ให้ลาออกแต่เธอก็ไม่กล้าพูด อาตมาก็ไม่ก็ไม่พูดบอกช่างมัน เขาอยากจะเป็นก็เป็นไปเราไม่เป็นก็แล้วกัน เบื่อเต็มทีแล้วบวชมาตั้งยี่สิบปี นี่เข้าพรรษาที่ยี่สิบพอดี เมื่อเข้าพรรษาที่ยี่สิบก็นึกถึงพระปานได้บางท่านบอกว่าเมื่อเข้าพรรษาที่ยี่สิบให้ออกจากวัด ก็ตัดสินใจว่าคราวนี้เราออกจากวัดแน่เอาการออกจากวัดนี่มีความสุขมาก อยู่โรงพยาบาลก็มีความสุขถึงมีจะมีถึงแม้จะมีความทุกข์จากทางร่างกายบ้าง แต่จิตใจมีความสุข มาอยู่ที่วัดชินโนรสก็มีความสุขแต่สุขสู้โรงพยาบาลไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะเสือเหลืองนี่ไม่ใช่เล่นนะบรรดาท่านพุทธบริษัท เสือเหลืองนี่ไม่ ไม่ใช่เล่นเรื่องอิจฉาริษยาหนักมาก มีพระอยู่ไม่กี่องค์ ก็มีคนอยู่สองคนไม่ขอเรียกพระ เธอตั้งแง่อิจฉาริษยาเป็นกรณีพิเศษอาตมาก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ยังไปยุเจ้าวาดเจ้าวาดแต่ความจริงก็หูหนัก แต่บางครั้งก็เป็นหูนุ่น อาตมาก็เฉย แล้วนึกว่าไอ้วัดนี้เราจะอยู่ชั่วคราวแล้วไม่อยู่ตลอดกาลเราไม่พอใจเมื่อไหร่เราก็ไปเมื่อนั้น หลังจากนั้นต่อมาเขาก็มีเรื่องกันที่จังหวัดชัยนาท เวลานั้นอาตมายังติดต่อว่าอนงคารามอยู่ แทนที่อยู่ว่าอนงแล้วไปอยู่ระวงแต่ก็มันอยู่ไกลจากโรงพยาบาลไกลจากแพทย์ ต้องอยู่ที่วัดชินโนรส คิดว่าอะไรจะเข้าวัดประยุรวงศาวาสตามเดิมก็เข้าได้แต่ว่าจะเป็นหนักภาระภาระจะมีมาก อยากจะหนีเข้าป่าให้มีความสุข ก็บังเอิญที่จังหวัดชัยนาทเขามีเรื่องราวกันระหว่างพระต่อพระ ทางเจ้าหน้าภาค คือรองเลขาเจ้าหน้าภาคคือเจ้าคุณศรี พระรุ่นเล็กที่กิน น้ำพริกพริกป่นกับน้ำปลามาด้วยกัน บอกว่าหลวงพี่ช่วยไปดูหน่อยว่าความจริงเป็นยังไงก็เลยมาดูที่จังหวัดชัยนาท ก็มาพักอยู่ที่วัดต้นโพ วัดศรีมหาโพธิ์เวลานี้ เวลานั้นยังเป็นสำนักสงฆ์ตั้งใหม่ๆเป็นมีกระต๊อบเล็กๆ คิดว่าถ้าอยู่กระต๊อบเล็กๆอย่างนี้มีความสุขดีกว่าอยู่ตึกใหญ่ๆกระต๊อบเล็กๆไม่ต้องใช้ใครถูใช้ใครกวาดเรากวาดเราถูเราเองก็ได้ แต่เรื่องหมาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทไปอยู่ที่ไหนต้องมีหมาที่นั่น หมาเธอก็มาอยู่ด้วยแล้วก็สงเคราะห์ พอมาถึงที่วัดโพ ก่อนพอก็มีคนมาเล่าความเป็นมาให้ฟังของพระ ว่ามีสภาพย่ำแย่มากเวลานี้ผมไม่ทราบว่าทำบุญวัดไหนกันแล้ว ก็เป็นว่า อาตมาก็ต้องวางเฉย นี่ถ้าอยากจะรู้จริงๆก็ต้องเป็นหมอดู เลยตั้งตนเป็นหมอดูทางใน <coughs> ความจริงนั้นดูได้ ถ้าดูตรงตามความเป็นจริงได้ด้วย ดูจริงๆทั้งนี้การเป็นหมอดูเพราะว่าต้องการความจริง คนที่ให้หมอดูดูต้องเล่าความจริงให้ทราบ ก็เป็นอันว่าเป็นการสืบความเป็นมาของพระไปในตัวเสร็จ ก็รู้ว่าใครผิดใครถูก แต่ว่าไม่มีอำนาจเข้าไปจัดการใดๆทั้งหมด เมื่อทราบแน่นอนแล้วก็รายรายงานทางทางกรุงเทพทราบ ทางกรุงเทพเจ้าหน้าที่การภาคมาขึ้นมาสั่งพักพระคณาธิการองค์นั้น พักจากหน้าที่ แต่ดูวิธีฝ่ายโจทก์ก็รู้สึกว่าเป็นคนทึมๆไม่เอาไหนเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคน จะเรียกว่าโง่ก็ไม่ใช่เรียกว่าดื้อดีกว่า ถ้าคิดว่าจะทำอะไรก็ต้องทำตามนั้นตามชอบใจของตัวเองมันจะผิดมันจะถูกจะดีไม่ดีก็ช่าง ก็เลยคิดในใจว่าคนสองคนนี่มีคติคล้ายคลึงกัน หลังจากนั้นต่อมาสภาพการหมอดูก็เกิดขึ้น ตอนนี้มาวันหนึ่ง กำลังนั่งอยู่ตอนเช้าสักสามโมงเช้า ก็มีเด็กนักเรียนสตรีที่จังหวัดชัยนาทสองคน เธอก็วิ่งแหกแหกแหกเห็นวิ่งวิ่งอย่างเร็ว ออกไปถึง พระกระดาษที่เธอเห็นวิ่งมาก็นึกในใจว่าเจ้าเด็กสองคนนี่ก็รุ่นสาวแล้วล่ะ เรียนมัธยมปีที่สาม เธอจะมาทำไมวิ่งทำไมทำไมต้องวิ่ง ก็ทราบว่าคนที่วิ่งข้างหน้าน่ะเงินหาย พอเธอขึ้นบันไดมาก็ถามว่าลูกสาว เงินหายหรือลูก เธอก็นั่งกราบว่าหายเจ้าค่ะเธอก็ร้องไห้ ถามว่าเงินอะไรบอกเงินจะเสียค่าเทอม พอจะตังไปเสียค่าเทอมก็ปรากฏเงินหายก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน เงินยังไม่หายนะลูกนะ เดี๋ยวรีบวิ่งกลับไปใหม่ แต่ไปให้เร็วหน่อยถ้าไม่วิ่งก็ได้แต่ไปให้เร็วหน่อย ยายถึงเวลากินข้าวกลางวันถ้าถึงเวลากินข้าวกลางวันเงินจะหาย ขึ้นไปทางบันไดด้านขวามือเลี้ยวเข้าไป จะมีห้องหนึ่งห้องถามเธอว่ามีไหมเธอบอกว่ามี แต่ไม่ถ้าเห็นกระเบื้องแผ่นหนึ่งวางอยู่ให้เปิดกระเบื้องขึ้นมาเงินจะอยู่ที่นั่น พอเธอก็กราบแล้ววิ่งเขาเนี่ยวิ่งเร็วจัด วิ่งกลับไปพอถึงเวลาตอนหลังเที่ยงเธอก็มาหาบอกได้เงินแล้วเจ้าค่ะเสียค่าเทอมแล้วก็ดีใจ ไอ้เรื่องนี้ก็กลายเป็นหมอดูใหญ่ ในที่สุดก็ต้องเป็นหมอดูให้เด็กถึงเวลาพักเที่ยง เด็กโรงเรียนสตรีก็ไปกันเต็มกุฏิล้นกุฏิ ทุกคนก็ขอร้องให้ช่วยเหลือในการสอบ เลยทำท่าเป็นหมอดูหลับตานิดคราวนี้ไม่ดูจริงแล้วโกหกแล้ว บอกทุกคนที่มาที่นี่สอบได้หมด ก่อนที่จะมาสอบให้มารับน้ำมนต์ก่อน แต่ก่อนที่จะรับน้ำมนต์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนึ่งอย่านอนดึก กินข้าวกินปลาเสร็จหายเหนื่อยทำการบ้านเสร็จดูหนังสืออย่านอนให้ดึกนอนหัวค่ำหัวค่ำหน่อย รายการที่สอง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้ามเที่ยว ถ้าวันเสาร์เที่ยวได้ กลางคืนนะ ถ้าวันอาทิตย์อย่าเที่ยวเพราะมันยังง่วง ทุกคนปฏิบัติตามนั้นหมด บอกว่าเวลาที่ครูสอนให้ตั้งใจฟังครูสอน ตั้งใจฟังแล้วก็คิดตาม ถ้าสงสัยถามครู ถามแล้วจดไว้เธอก็ทำตาม ก็เป็นเอาเวลาเวลาใกล้จะสอบวันก่อนจะสอบสองวันก็มีนักเรียนมาเต็มต้องไปหาศาลาพรมน้ำมนต์เธอ เป็นการให้กำลังใจแต่ความจริงไม่จำเป็นหรอก ไอ้ที่บอกไปนั่นแหละมีความสำคัญมาก เป็นนั้นว่าขณะที่พวกเธอมาตอนกลางกลางปีพระอาจารย์ใหญ่เขาไม่ค่อยนับถือพระ เขาก็ติว่านักเรียนจะติดไสยศาสตร์ ถ้ามีอาจารย์รองลงไปรองอาจารย์ใหญ่บอกไม่ใช่ไสยศาสตร์พระมาจากกรุงเทพ ท่านรู้จักการแนะนำนักเรียนให้มีความขยันหมั่นเพียรปีนี้รู้สึกว่า นักเรียนดีขึ้นมาก ถึงเวลาสอบจริงๆเขาเคยตก จะได้อย่างเก่งหกสิบเปอร์เซ็นต์ของคนนอกนั้นอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องตกกันแน่นอน บางทีก็เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนั้นได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีหลังก็ไม่มีแต่นักเรียน ครูก็มาด้วย เลยกลายเป็นพระหมอดูไป เขาเรียกว่าหมอดูจำเป็น แต่ว่าหมอดูจำเป็นก็ดูตามความเป็นจริงถ้าเขามาดูก็ดูให้ แต่จะต้องเขียนมาให้เขียนมาไม่เกินสามข้อ ให้ถามไม่ได้พวกนี้ถามแล้วพูดมาก ถ้าเขียนมาไม่เกินสามข้อนำดอกไม้ธูปเทียนมาด้วยวันรุ่งขึ้นมารับ ให้ปฏิบัติตามนั้นทุกคน เป็นอันว่าวัดโพเวลานั้นข้าวไม่ค่อยจะพอกินมาก่อน ข้าวเหลือกินเหลือใช้ กินเช้าแล้วกินเพลอาหารก็เหลือเฟือเพราะคนมามาก ที่เวลาทำบุญคนไม่ค่อยเคยจะมีเวลานั้นก็มีล้นศาลา แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ขึ้นชื่อว่าคนที่รู้คุณคนย่อมมีน้อย จะทำดีเพียงใดก็ตามแต่เจ้าวาด เป็นคนใจแคบ ไม่ต้องการเห็นคนอื่นที่ดีกว่าตน ในเมื่ออาตมามีแขกมากกว่าตนก็เริ่มอิจฉาริษยานี่เป็นของธรรมดา และในที่สุดหลังจากนั้นมาอาตมาก็ย้ายจากสถานที่นั้น ไปอยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ก็ หมดเวลาแล้วเนี่ยขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี